สาวติ๋มยิ้มบ่หวานค่ะ โอ้ยได้ชายเลียวเห็นหน้าเข้ามาเป็นเวรเลียวเห็นหน้าเข้ามาเป็นเวรหรือมันเป็นเพิ่นบ่หรือสู่ผู้ใดทรงยิ้มให้นิดน้อยยำยามบ่ได้เป็นคนงามสำสาวชาวบ้านหวานเอ้ยหวานอายหวานคำหักกะสิเอาเงินวางให้ไปละจางของคือเสด็จใส่เอ่ยติมบ่เคยตื่นสอนไอ้สอนละแบ่งเงินแสนมาสาวเป็นละสาวเต้นยิ้มหวานโย่สาวเป็นละสาวเต้นยิ้มหวานบ่เห็นในใจละสาวบ้านนั้นเลยพี่จ๋าอย่ามาทีกันเลยพี่จ๋าอย่ามาทีกันเลยอย่ามาเยอะๆบ่เคยยิ้มยั่วยวนคุณค่าคุณค่าคุณค่าคุณอย่าละหน้านางมือบอลสงสัยเห็นใครมากอดจะกลับไปนอนกอดหมอนวุ่นวายจะกลับไปนอนกอดหมอนวุ่นวายสงสัยอายเห็นแล้วไผ่ยิ้มก่อนสงสัยอายเห็นแล้วไผ่ยิ้มก่อนเอามาร่อนที่เล่นเห็นหน้าปาติมขอแค่ยิ้มทุกเพื่อย้ำเห็นบอจะเห็นมาย่อยกคนคือน้องเห็นไปจ้องผู้สาวห้องบ้านไผ่เห็นไปจ้องผู้สาวห้องบ้านไผ่ทั้งสาวนอกสาวในสงสัยไปเที่ยวมาเห็นเพียงหน้าสิมาขอยิ้มง่ายเห็นเพียงหน้าสิมาขอยิ้มนายน้องบ่ไก่ดอกยิ้มแห้งไว้ผู้เดียวมาพี่เกี่ยวมาเห็นหน้าของติมแล้วจะซึ้งไอติมหวานเย็นหลอกลวงเด็กน้อยนั้นจะคอยติดบ่วงเด็กน้อยนั้นจะคอยติดบ่วงจึงหวานช้ำร่วงก็เป็นพวงมาใจติมอยากจะยิ้มให้ใครอย่าได้มาห้ามปามติมเลยคุณหวังมาคุ้มข้างน้องเคยจะรีบไปเตยไปลงในกันขามาเห็นน้องเอาของฝากต่อมาเห็นน้องเอาของฝากต่อน้องมาขอรับไว้ติมให้บ่เอาคุกเข่ากราบลงสาบานต่อหน้าสุสานสาบานเจ้าพ่อพี่ฟ้ารู้ว่าสอพ่อจะพี่หักคอหลอกล้อเทวาใครจ้าใครเป็นสักขีพูดเพียบอกกล่าวเทวาอย่ากล้าสาบานต่อหน้าฟังคำสัญญาให้บ้าผ่าลงต่อพ่อเพียงนั้นอย่าให้ฝ่าลงทันละตายหย่อนฝ่าพาสะเดเสเอ่ยตายน้ำทุ่งนากวางยังสิได้เห็ดกินน้อยเอ้ยน้อยน้อยปิ้งปิ้งน้อยปิ้งปิ้งขันบ่มีสติงสิให้ชิมของหวานก่อนยังก็ยังใดก่อนยังก็ยังอะไรยังใดก็ยังอะไร ฝากดานิกไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
หมุนมวนจ้า กุหลาบแดงค่ะ
กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ ฝากใจดวงนี้ที่มาละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวัน เลยกุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณเพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆเมื่อยามคนเศร้ามันคงผ่อนคลาย
วันนี้ดานิกแอมพูปะทะโตเกียวมิวสิกครับ
กายวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์จำนางจือชายผู้ถือดอกไม้มาให้เสียยังคิดเบิ่งครั้งเขานางคุยกันเคยเอาหัวนนตักอย่างพิงนนรานางจังได้เหลือว่าลืมละบอสาธุเด้อคิดพอคนส่งกันไหลหัวใจละนี่มอบให้นางกุหลาบสีแดงวันรักวาเลนไทน์ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายถึงเป็นกระต่ายไหมฉันก็ยอมซอมผู้ใดสิล้นผู้ใดสิล้นละจองจันทร์บนฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาวันไหนจันทราจะลงลงคือ ดิน ในสิบชีวีขอคอยต่อไปเด้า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 แม้มันจะไม่ให้ซึ่งความเหงา กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟังวันไหนเขาช้างเจ้าจงคืนมา
อย่าลืมสั่งซื้อดานิกแอมพูเด้อพี่น้องเด้อ
คืนมาบ้านเงินสันมองเก่าเขาเห็นหน้าเจ้าเกินเจ้าอย่ารอให้เกิดพ่อคนส่งเดินนางให้เกิดพ่อคนส่งเดินนางขันเจ้าหวังเมื่อใจส่งเดินแต่นางนอให้ส่งคืนเดินนางนอ มา
ฮึดฮึด
ลืมหมูสิบลืมหมูสิบ น้องซีแกมกับน้องเลียวนะคะ
แต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่หุ่นมาโชคือคักแท้นออายสั่งบอยังอายตอนเบานำผู้สาวสั่งบอยังอายตอนเบานำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นอายแต่นอ โอ้ ฮะโอ้ละนา
มากางเกงลีวายซื้อมาแต่ไซโนอายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ไซโนอายโดนใส่แบบสบายโดนเปิดหน้าต่างมาพอคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวรอคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวรอโอ้พอคุณรูปหล่อ ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้ฮาโอละนา
โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 
โอ้ฮาโอละ
โอ้ ฮะโอ้ ละนะ ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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 
มวนมวนจ้า มวนมวนกันแล้วนะคะก็อย่าลืมนะคะดานิกแอมพูค่ะ
แต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่หุ่นมาชอคือคักแน่นออายสังบอยังอายตอนเมาน้ำผู้สาวสังบอยังอายตอนเมาน้ำผู้สาวตรงในสีเหลืองคือเป็นไห้แต่นอ โอ้ ฮะโอ ละนา
มากางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นอดองกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นอดองโดนใส่แบบสบายโดนเปิดหน้าต่างมาพอคงสิเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวเรอคงสิเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวเรอโอ้พ่อคุณลูกหล่อ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้เฮาละนา
โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 
โอ
โอ้
้
ฮะโอ้
เฮา
ละนา สิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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 
โอ้
หัวสิบ
ฟาดหูดไปหูดมาไปยังสี่ตัวนี้คนแม่สัว น้องซีแกมน้องลีโอ ปาดผู้ใดตั้งไหนให้หนูลูกมือนี่
พี่ยาม
คือมีเพชรมีพลอยติดตาพร้อม
ครับ พี่ยามครับ
พี่ยามแต่งให้เสียงมาหรือยังลูก
มาแล้วครับแต่ก็ต้องกินยาอยู่
หมอให้กินยายัง
กินยาเอ่อแก้หวัดครับเพราะตอนนี้เป็นหวัด
เป็นหวัดโอ้น้องซีแกมก็ ลางานไปสองสามวันเนื่องจากน้องก็เสียงหายด้วยครับพี่น้องมือสักคู่วังใดนี่เสียงเพิ่นหายเนื่องจากพักผ่อนบ่เพียงพอกินอีบอน้ำโคกเอาอีกบอเอาน้ำโคกมาให้ที่แกมแม่จักสามขวดน้ำแข็งพร้อมถังหนึ่ง เร็วๆเออนะครับผมผ่านไปแล้วกับช่วงเบรกเมื่อกี้นี้บอกเลยว่าเป็นคอนเสิร์ตที่สนุกมากลีโอเบาแน่ดูเป็นแน่แน่มือนี่
เมื่อนี้สนุกมากครับมา
สนุก สนุกมากเลยติ
วันนี้ม่วนจอยมากครับกับเพลงใหม่เพลงใหม่ด้วย
ม่วนจอยเหรอป๊าด พ่อได้ยินบอสได้ยินเพลงอะไรนะที่หนูรำอะไรนะสาวติมเหรอ
ใช่ครับ
ถือว่าเก่งมากเลยนะสาวติมยิ้มเบาหวานสาวติมยิ้มเบาหวานล่องได้เสยแหมมันเป็นกรลำเพลินที่ยากมากเลยนะ มันเกิดว่าไงนะ
พอแต่เหลียวเห็นหน้า อย่าทำตามันเออ ย ขั้นสนใจรับติมติ
โว้ย สิว่า
เศร้าเศร้า
มลา
เฮ้ย
เศร้า
ซ้ำอหย่างอยู่นี่
เฮ้ย เดี๋ยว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 
สิว่าติมว่าติมยังไงนี่
เดี๋ยวผู้ใดปล่อยพี่บ้าเข้ามาในห้องนี่ กัวกี้ ตำรวจอยู่ไหน ใครปล่อยพี่บ้าเข้ามาในห้อง
บ่เป็นผีบาจะบอด
เออ
ผู้ใดสูเป็นผู้ใด
คนสวย
พวกเองเป็นใคร
ก็คนใส่ ขี้มดีอะเนาะนี่ซุ่มนี่อืดลืดอาลาดอยู่หือ
อ๋อรู้แล้วพ่อ
อ๋อ
คนนี้เป็นใครรู้อยู่
อะไร ใคร
แม่ครัวโกเกต
อีนี่ใครชื่ออะไรคะ
โอ้ย ซื้อกล้องนะเนาะ
โอ้ย
เออ
สื่ออย่างว่าบ่คือมีความเป็นผู้หญิงจักหน่อยเลยเดี๋ยวนี้ไหม
กล้อง กล้องลิลลี่
มันว่าเขาว่าหน่อย
ผู้ใดคิดสื่อมึงกล่องมิลลี
กล่องเรียนจันเนี่ย
กูบอกเคยเกือบมาสิฮอดเถ่าปานนี้บอกเคยได้ยินสื่อนี่กล่องมิลลี
กล้องลิลลี่กล้องลิลลี่
โอ้กล่องลิลลี่
เออ
ลิลลี่เขาอยู่นี่จ้า
มันประคองมาดิกับเปลี่ยนไปเสียงสื่ออะไร
อันอีอี เดี๋ยวคือตะลึกอันอีสุดท้ายคือตะลึกตุนเลย
อันนี้ซื้ออย่างนี่อันนี้ซื้ออย่าง
ซื้ออย่างจ้า
น้องสาวปลาม่วงปลาจ้าครับปลาฝ่าครับ
อีหยังก่อ อีหยังอีหยังก่อ
ไม่เอาไว้อย่างก่อน
น้องสาวปลาม่วงจ้า ซื้อ
ป้าม่วง
ป้าม่วงพี่
ปลาม่วง
ป้าม่วงคืออย่างบัดนี้
ฉายาเพิ่น ฉายาป้าม่วง
จะ
นั่งมีสื่ออยู่จ้า
ซื้อว่าอย่างจ้า
สื่อเหรียญซื้อว่าอาพาเออสื่อเหรียญซื้ออา
โอ้ย
ก็ได้ออกไปจ่ายมุกก็ได้
สีเด่นมุก สีเด่นมุกเอาออกเบิดก่อน เศร้าซาขับเป็นกระเทยบ่คือบนนี่ก็เศร้าซาสู
เนาะเออ
บ่บ่ยังไงเกียรติคนขาได้ด้วยค่ะ
ใส่ คนขาหลายปานนี้ คนหลายปานไหน
ก็เบิดโรงงานหรือก็จะมองเดียว
โอ้ เอาให้น้องซี่แกมก็น้องซี่
ซีโอ
ซี อี โอ
ลีโอน้องลีแกมน้องลีแกมไปพักผ่อนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวให้กระเทยสามแม่นี่อยู่ต่อไปลูกไปไปหาเปลี่ยนกางเกงใน เจ๊ไหนก็สูกูถามเนี่ย
มื่อนี่เขามาอย่างเงี้ยเธอ
ผู้ใดพาสุเบกระเทย
เฮ้ยเจ
กูถามไผ่พาสุเบกระเทย
กะฉันก็เป็นเองเนาะกะค่ายนี่ก็ที่หนึ่งอยู่แล้ว
ไผ่ที่หนึ่ง
กะค่ายนี่ก็
เพื่อนสนับสนุนเลี้ยง เอจี
เออ
พี ที
โอ้บอ
คิว
มึงเป็นกระเทยก็ยังสร้างเหตุผมมันบ่
โอ้
ฮะ แม่นอยู่บ่ เอาสุคือประกาเบา ขัดกูเบาถึงสร้างเหตุผมสุประกาเล่นมุกเนาะสิไปยานหยังสร้างเหตุผมซื้อ
เราเราแม่
ทำท่าให้ซื้อที่พี่จริงบ่มีหยัง
บ้า
นั่นบ่บอกอย่างเลยซุ่มนี่
พะเนาะ
บ่เล่นมุกยังกูเลย หรือว่าเป็นน้ำมันนี่สร้างแต่งหน้าบ่
แมนจ้าสั่ง
เป็นน้ำปลาน้ำ
นั่นขันป้าน้ำกา
ปลาน้ำภาพเป็น
ป่า
เล่นเด้ขันป้าน้ำกาเล่นเด้
ป่าเนา
ก็เอิญแน่ป้าเดียวก็เอิญแน่
ปลาเดียว
เอ้า
เออ
อุ้ย ไม่ใช่
เอา
อันนั้นคุณแม่เราคุณแม่ของเรา
ก็ การที่เขาจะเป็นกระเทยนี่เขาต้องดูแลเจ้าของเด้ การที่จะเป็น แอล จี บี ที อันนี้กระเทยฝึกหัดใช่ไหม
แมนค่ะก็แค่ถึง
กระเทยฝึกหัดนี่สูจิมาแบบนี้บ่ได้
ขึ้นไม่
อีนี่บ่แม่นกระเทยฝึกหัดได้บอด
บอกเคล็ดลับเนี่ยฮะ
อีนี่บ่แม่นกระเทยฝึกหัดได้เนี่ย
กระเทยอย่าง
มันเป็นแต่พร้อมตั้งบ้านโน้นม่วงพุ่น
ไว้ ก็จังสั้นมันสีฐานมันสีฐาน เออเอา
บ้านโน้นม่วงได้นี่
เอาสูสูเตรียมมุงอย่างมากนี่
โอ้ย ก่อนสิเป็น
โอ้ย
ก่อนสิเป็นกระเทยกับมี่เนี่ยของดีดิ
อีหยังล่ะ
โว้ย
คือหน้าใสแท้ อีหยังก็ อีหยังก็
ด้านอีก
โอ้ด่านี่โอ้ยกล่องกับทำงานทำหยังให้เนาะ
เออเออเว้ย
เออ กล่องค่อยเสียกนี่แหม่
เออ
ไปพุนน่ะไปเบิ่งของดีพุนน่ะนี่คือของดีเคล็ดลับของสาวสวยทั้งสามท่านนี้บอกเพิ่นดูว่าให้จังไดจังงามแบบนี้ยังเป็น
เออ โอ้
ผู้ชายที่งามขนาดนี้ โอ้ย จะหนึ่งขึ้นมาแหลม เอาเยอะไปเยอะไปนะบอกพี่น้องนะเคล็ดลับห้องยังไงให้ชนะใสแบบผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่บอสเป็นพรีเซนเตอร์เองนะเธอรู้ไหม
ใส่เบิ่งก่อนนะ
เอา เบิ้งเห็นอย่าง
นี่วะเห็นแต่ในรูปสนอกวะ
เออ
รูปอย่างซะมารูปรอแท้
เป็นอย่างพวกสูเวลาใส่เป็นอย่างขึ้นมาลักใส่ของบอสบอสบอกว่าเวลาใช้ให้ไปกุดสั่งเองในตะกร้า
สั่งไหนของฟรีเราก็ร้อยเอาเลยเนาะ
นี่คือดานิกแอมพูอันนี้คือเบรกสองครับพี่น้องเราจะมาแนะนำอีกหนึ่งรอบเมื่อสักครู่เมื่อสักครู่นี้นะครับเมื่อสักครู่ เมื่อสักครู่นี้นะครับผมบอกเลยว่าออเดอร์แบบปังแห้งพี่น้องไหลลื่นๆๆใกล้สิเบิร์ดแล้วภายในหนึ่งเบรกใกล้จะหมดแล้วรีบสั่งเลย ฮะ
ฮะ
ป๊
ตอนนี้
ปื
าด
ยอดขายไปสิบกว่านาที
๊ด
โพดพ่อบักม่วงบักแตง
เท่าไหร่แล้วนะ ไม่ใกล้เท่าไหร่แล้วนะ
หกแสนหาครับ
ปาด้
โอ
ยูริยูริมีความรู้สึกได้ไหนยูริ
กีจากบาทเนี่ยลูก
เห็ดเห็ดมือความแหมอัน
โอ้ย
นี่สิเบียหนึ่งสองสาม
โอ้ยก็หาเหตุกันเลยเนาะ
ใส่ให้เป็นขนาดหนึ่งสองสาม เออชินจัง
เฮ้ย
บ่คือกระเทยหายคือโดนเหยียบตีนนี่ เอา หนึ่งกล่องนะครับพี่น้องปกติเพิ่นขายสามร้อยเก้าสิบบาทวันนี้เหลือเพียงแค่
หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท
โอ้ย ไม่ได้ขายยังโดนนี่เบี้ยหนึ่งร้อย
อ๋อเขาเล่นเขาเล่นโมก
หนึ่งร้อย
เจ็ดสิบห้าบาท
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
เออ
เอาใหม่ปกติเราขายอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบบาทขายทั่วประเทศขายดับขายดีขายทุกอย่างตอนนี้นะพี่น้องตัวนี้ดังแห้งเพราะว่าเป็นพรีเซนเตอร์เจ้าแรกที่ผมไป บอกว่าไปถ่ายแบบไปเป็นแบรนด์แรกที่ผมเลือกเลยว่าเออข้ามมาพรีเซนเตอร์เนาะเป็นแบรนด์แรกที่ผมเลือกเป็นพรีเซนเตอร์เลยตั้งแต่ออกมาอยู่ผู้เดียวเนี่ยแบรนด์นี่ครับพี่น้องสามร้อยเก้าสิบบาทวันนี้เหลือเพียงแค่
แมนครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนี่
เออถึงแล้ว
ถ้า
นี่
ปะเนี่ย
วันนี้
นี่นี่
ถ้าวันนี้ถ้าวันนี้อยากได้ นมเซ็นเซอร์ก่อนนมหลุด
โอ้ย
เออ
ลมลมรถ
ถ้าวันนี้อยากได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทอันนี้คือทำยังไงพิมพ์รหัสอะไร
ออ่างแล้วก็เลขหนึ่งครับ
อหนึ่ง
แมนอหนึ่งครับ
อหนึ่งก็คือ
ก็คือหนึ่งกล่องครับ
อหนึ่งก็คือหนึ่งกล่อง
ใช่ครับผม
เอาแต่ว่าเขามีสองปูนะหนู
แมนครับผม
โปรอะไรเนี่ยล่ะ
กับอันกล้องเดียวนี่ร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทเป็นบอ
แมนครับ
ครับ
เขามียกโหล ยก ยกโหล
ยกโหล
ถือว่า
หนึ่งโหล
ยกโหลสิบสองกล่องเท่าไหร่
แมนครับ จากบาทยุรีเอาลูก
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองเนี่ยนี่
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาทครับ
เอ๊ะ
พี่น้อง
ใช่ไหม กระเปียนล่ะเนาะ
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นครับ
เหตุ
อืม
เหตุผลทำไมถึงต้องใช้แอมพูครับพี่น้องตัวนี้คือบอกเลยว่ามันเหนือกว่าเซรั่มมันเหนือกว่าพวกบำรุงต่างๆเพราะตัวนี้คือมันล้ำลึกมากและสกัดสารสกัดเนี่ยคือคุณหมอเป็นคนดูแลหมอแพทย์ควบคุมการผลิตครับพี่น้องเทิงหมอเทิงแพทย์เทิงพยาบาลควบคุมการผลิตออกมาดีแห้งคนแพ้ง่ายใช้ได้นะครับผมกลิ่นธรรมชาติไม่ได้มีกลิ่นแบบเหม็นหรือหอมมันเป็นกลิ่นกลางๆคือทุกสภาพผิวใช้ได้วันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้าบาทหนึ่งร้อยอู้คุณราคาแมวเหรอเออคือราคาโดนเหล่าเป็นพิเศษเตอร์เนาะขึ้นบ่ได้พี่น้องเพื่ออยากให้ขายถือหนึ่งร้อยเจ็ด มันอย่างมันก็ท่าแขนบ่นี่ เออ เฮ็ดหยอกก็ซื้อ ปาดดูดีขนาดนี้โสดไหมนี่
พี่น้อง
โสดไหมนี่
โสดจ้า
เออเอา เอาบอกที่หลังมันจะมันจะยันมันคือหยัง
โอ้ยนมกับรุดพ่อนมเนาะ
อ่า
ฉันก็ได้ ฉันก็มาแต่กวง
บ่คือกระเทยให้คือนักรบอยุธยาให้
ฉันก็มาแต่ไก่เนาะเออ
อ่าอ่ะ บอกพี่น้องว่าเหตุผลหยังถึงต้องใส่ตัวนี้
เอากับของดีเพื่อสิบ่อยากใส่เนาะ
มันดีจังไหน
ก็ดีที่สุด
สุดแบบไหน
สุดแบบที่ว่าใส่แล้วบ่เกินสามมือได้ว้าว อีหลี ได้ว้าว
ว้าวว้าวหยัง
ว้าวว้าวว้าว
ข่อยว่าวซุมือ
บ่
ที่ว้าวซุมืออีดีตีสมพ่อมาสายน้ำมือนี่ สมพ่อชิ้นจังมาสายว้าวซุมือ แต่เป็นหยังคือบ่ใส่ไหม ตี
ใส่มือได้กับว่าวมือนั่น ได้ว่าวซุมือว่าถ้าใส่ด้านนี้เนี่ยว่าวซุมือ แมนครับผมใส่ผู้เห็นผลปั๊บ
พี่ชากน้องสาวอยู่บ่
อันนี้มาขายด่านนี้หรือขายบอกทัว หนึ่งหนึ่งกล่องครับพี่น้องหนึ่งกล่องเป็นหนึ่งขวดยกยกขวดให้ดูหน่อยแล้วเป็นขวดอย่างนี้นะครับคือหนึ่งขวดใช้ได้นานมากเลยนะครับพี่น้องถ้าใครแบบทาบางๆก็รู้สึกว่าเออมันซึมเร็วถ้าซ้ำไหนกับซึมเร็วพี่น้องดานิกแอมพูล้ำลึกเข้าไปในผิวเราพี่น้องตัวนี้ฝ้ากระพวกพวกหน้าดำๆหน้าแหล่ๆเนี่ยเขาใส่เลยถ้าเราอยากหน้าเงาเหมือนเกาหลีนี่คือเคล็ดลับความหน้าเงาเบื้องหลังความสวยหล่อของโตเกียวมิวสิกทุกคนเลย อ่า
เอาแม่แม่ว่ายำปูให้แน่พะนะ
ยำปูให้แน่ปกติกล้องเนี่ย สามร้อยเก้าสิบ ถ้าวันนี้คุณอยากได้ ซี อี โอ